มามาชี้มามาชี้ฟ้าบอก
อะไร
อันนี้อะไรลูก
แอปเปิ้ล
อันนี้อะไรคะ
สับปะรด
อันนี้อะไรคะ
มะนาว
อันนี้อะไรคะลูก
น้ำ
ลำอะไรคะ
ดุยกว่า
<laughs> ลำไยไม่ใช่ลำหยุย
อะไร
<laughs> อันนี้อะไรลูก
มะพร้าว
เก่งค่ะ อันนี้อะไรลูก
ไป
ค่ะ อันนี้ลูก
แหมเดี๋ยวนี้ผัก
ชมตุย
เชอรี่ แคนอะไรลูก ตรงนี้แคนอะไร
อันนี้เป็นหนู
มันหายไปแล้ว แต่ว่าแคนอะไรลูกมองบอกสิ อะไรที่เป็น
คุณยายุ
แคนตาลูปเก่งค่ะ อันนี้อะไรลูก
มังคุด
มังคุด นี่อะไรลูก ลูกอะไรคะ
ลูกดีจ้า
ลูกพีชจ้า อันนี้ล่ะ
และชม
มะยม
โยม
อันนี้อะไรลูก
นี่กังกอน
แก้วมังกร อันนี้ล่ะ
บ้านน้าน้องอ่ะลูก
หลังบ้านนะน้องเมียลูก เวลาฟ้าอาบน้ำ
โฟ
มะกอ
มะกอ มะละกอลูก เรียกมะกอเลย อันนี้อะไรลูก
อะมง
มะม่วง
น่ารักจัง
ชม
ส้ม
โอเค
อืม
โอเค
อันนี้อะไร อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อะไรลูก
อะไร
อะไร
อะโวอะไร
เอา
คา อะโวคาโด
อะโวคาโด
ปู
อะโวคาโด อันนี้อะไรลูก
ทำตัวนี้
สตรอเบอรี่น่ารักจัง
สตรอเบอรี่
ทำตัวนี้เอานุน
อันนี้อะไรลูก องุ่นเนี่ย
องุ่น
นี่จี
ตบมือตัวเองยังคะ โอเค
เก่งจังเลย
ไหนพูดแคนตาลูปใหม่สิ แคนตาลูปใหม่สิลูกหมาชอบแคนตาลูปที่สุด
นายกไปไหน
แคนตาลูปใครทำหาย
แคนตาลูป
แคนตาลูป
ไหนแคนตาลูปสิลูกไหนอยู่ไหน
มาที่มามาที่
ไหนบอกแคนตาลูปก่อน บอกแคนตาลูปก่อน
มาที่ที่
ต้องบอกแคนตาลูปก่อนแล้วจะชี้
มาชี้ยงเขาบอกให้มาชี้
อ่ะ แคนตาลูปสิ
อายุหายไปไหน
แคนตาลูปหาย
แคนตาลูปอะไร
ก็ฟ้าสิเล่นไม่ดีหายหมด แต่ฟ้ารู้นี่ แคนอะไรนะ
คุณจะรู้
<laughs> แบบว่าชอบคำนี้
แคนตาลูป
อันนี้ล่ะลูก นี่ล่ะ นี่ล่ะ
จับรู้
ฟ้า รถก็ได้แล้ว เนี่ย เอาใส่กระเป๋าอีก อันนี้อะไรลูก
แอปเปิ้ล
พูดดังน่ารัก
<laughs> ใส่กระเป๋าไปไหนคะลูก ฟ้าใส่กระเป๋าไปไหน ฮะ น้องฟ้าเอาใส่กระเป๋าไปไหนลูก เดี๋ยวหายอีกนะ หายไปแล้วอันนั้นแล้วนะลูก
ชอบเวลาเด็กหัดพูดนะเอาอะไรมาเขาก็จำแม่น
ไหนโชว์ให้หม่าม้าดูซิอันไหนแอปเปิลลูก
เออแอปเปิลบอกครูให้เขาชี้
นะ แอปเปิลอยู่ไหนลูก
น่ะ
สับปะรดอยู่ไหน?